ขอบคุณดีคอนแทคที่ให้ดวงตากลับมาดีเหมือนเดิมนะคะ
แสบตาน้ำตาไหลตลอดค่ะ ดีใจมากที่ได้มาเจอตัวนี้ เป็นนับว่าเป็นบุญของป้าในตาของป้าก็จะเคืองมากเลยค่ะ มันจะแดงทานไปหกเม็ดก็ดีขึ้น
เอาดวงตาเป็นสิ่งสำคัญเงินทองโอกาสที่เรายังหาได้แต่ดวงตานี่มันไม่ได้แล้ว ถ้าเราสูญเสียไปเนี่ย
แสบเคืองตานะครับ เวลาขับรถมอเตอร์ไซค์เนี่ยน้ำตาไหลตลอดนะครับ
แล้วน้ำตาคะหยุดไหลตั้งแต่สัมผัสได้ที่เอ่อทานประมาณกี่กล่องคะ
สองกล่องอะครับ คือสัมผัสได้เลยว่าครับดีคอนแทคช่วยได้จริงๆครับ
ก็ตอนที่ส่งครั้งแรกอะค่ะ คุณตาจะแดงมากสังเกตว่าตอนนี้ค่ะคุณตามีอาการตาใสขึ้นแล้วอาการที่ตาแดงก็คือหายไป ใครมีปัญหาสายตามาทางนี้นะคะ เรื่องปัญหาตามัวเป็นเรื่องใหญ่นะคะ วันนี้บุ๊กมีผลิตภัณฑ์ดีๆมาแนะนำนะคะ เป็นผลิตภัณฑ์ดีคอนแทคนะคะ แล้วก็มีลูกค้าตัวจริงเสียงจริงที่ทานแล้วก็เห็นผลจริง ๆนะคะ เดี๋ยววันนี้ให้ลูกค้าเล่าให้ฟังนะคะว่าเห็นผลยังไงนะคะค่ะ ก่อนทานพี่วันนี้มีปัญหาสายตายังไงจ๊ะ
แสบตา
อือฮึ
ตามัวดูทีวีก็ไม่ชัด
อ๋อค่ะเห็นบอกว่าเอ่อ
ค่ะ ใส่แว่นดู
ไปผ่าตัดมาแล้วใช่ไหมคะผ่าตัดต้อกระจกแล้วหลังจากที่ผ่าผ่าแล้วเป็นไงบ้างคะ
ค่ะผ่ามาแล้ว แต่ก็ยัง ก็ยังมัวอยู่นิดหน่อยอ่ะก็เลยเลยก็เลยสั่ง
อืม อืม
ดีคอนแทค
อ๋อค่ะ แล้วหลังจากที่ทานนะคะเป็นไงบ้าง
ดีขึ้นค่ะดีขึ้นชัดขึ้นดูทีวีไม่ต้องใส่แว่น
อือฮึ อ๋อค่ะเห็น
อ่าน้ำตาก็ไม่ไหล
อ๋อค่ะแล้วทานไปประมาณสักกี่วันคะที่สัมผัสได้อะ
อ่า ประมาณหกเจ็ดวันเอง
ดีขึ้นค่ะ จากน้ำตาที่เคยไหลนะคะก็หยุดไปแล้วก็ตาพร่ามัวนะคะ
รู้สึกดีขึ้น อือฮึ
ก็รู้สึกว่าเห็นชัดขึ้นนะคะ
อืมสัมผัสการเปลี่ยนแปลงได้ตั้งแต่กล่องที่เท่าไรคะที่รู้สึกว่า
เป็น
อาการน้ำตาหยุดไหลสายตามองชัดขึ้นค่ะ
อ๋อกล่องที่สองค่ะ
กล่องที่สองก็เห็นผลชัดเจนแล้วใช่ไหมคะ
ค่ะค่ะเพราะว่ามันเป็นมานานนะคะ
อืมเป็นต้อเนื้อมากกว่าห้าปีนะคะทานเพียงแค่สองกล่องเท่านั้นเองนะคะอาการคือดีขึ้นเลยสายตามองชัดน้ำตาที่เคยไหลก็คือหยุดไหล
เอ่อดีขึ้นค่ะ หยุดไหลค่ะ
ตอนนี้ถ้าถามความมั่นใจอะค่ะในผลิตภัณฑ์ตัว ดีคอนแทคอะค่ะพี่ปลามีความมั่นใจยังไงในผลิตภัณฑ์ตัวนี้บ้างคะ
เราทานแล้วเราเห็นผลอย่างชัดเจนนะคะ
อือฮึ ค่ะ
ดังนั้นก็อยากให้ใครๆที่ไม่เคยรู้จักนะคะ
อือฮึ
ก็อยากให้มารู้จักแล้วก็ลองรับประทานดูนะคะ
อืมเรียกได้ว่าลองเปิดใจลองทานไม่ผิดหวังเนาะ
ใช่ค่ะ ไม่ผิดหวังค่ะ
ดีคอนแทคตัวนี้นะคะจะเป็นสารสกัดสมุนไพรธรรมชาติเลยปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตัวนี้จะมีอย.นะคะแล้วก็ทางเราเนี่ยจะจำหน่ายมาแล้วสิบปีแล้วก็การันตีจากลูกค้าทั่วประเทศได้เลยอ่ะเม็ดลักษณะเม็ดจะเป็นแบบนี้นะคะเป็นเม็ดสีส้มๆนะคะทานง่าย
เม็ดนี้นะคะ เอ่อเลย ค่ะ นี่นะคะ ทานเลยนะคะ
ทานเข้าไปแล้วนะคะนี่ก็เป็นลูกค้าตัวจริงเสียงจริงคำยืนยันจากผู้ใช้จริงนะคะกินจริงเห็นผลจริงนะคะใครที่มีปัญหานะคะไม่ว่าจะเป็นสายตาพร่ามัวแสบเคืองคันตาน้ำตาไหลนะคะเป็นต้อลมต้อหินต้อกระจกวุ้นในตาเสื่อมจอประสาทตาเสื่อมนะคะก็เปิดใจลองทานเนาะให้ดีคอนแทคนะคะได้เข้าไปฟื้นฟูเพราะว่าตัวนี้เป็นคนที่มีเคสเยอะที่สุดในประเทศไทยแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะบุ๊กกับพี่ปลาต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่กับคลิปหน้าว่าบุ๊กจะตามไปสัมภาษณ์ลูกค้าที่จังหวัดอะไรนะคะวันนี้ขอตัวไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ